โรงเรียนบ้านซับชุมพล ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองร้อย หมู่ เก้า ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน บริหารงานโดย นางธารารัตน์ คงวัฒนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับชุมพล วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านซับชุมพลให้ความเสมอภาคทางการศึกษา ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีทักษะในการใช้เทคโนโลยี แสวงหาความรู้ มีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา อัตลักษณ์ เรืองปัญญา มานะอดทน เป็นคนดี มีความสุข การดำเนินงานโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ภายใต้การนำของนายดำเนินเพียรค้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนพัฒนาการเรียนการสอนด้านสิ่งแวดล้อม และขับเคลื่อนการพัฒนาสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความเข้าใจในแนวทางการพัฒนาโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามแนวทางของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านซับชุมพล ได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงได้ดำเนินการขับเคลื่อน โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โรงเรียนบ้านซับชุมพล ได้มีระบบการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ โครงการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อรองรับในการขับเคลื่อนตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศในการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ดำเนินงานตามแผนงานโครงการ ส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณและทรัพยากร เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความเข้าใจ ติดตามและประเมินผลด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง ด้านหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านซับชุมพลได้จัดทำแผนบูรณาการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา จัดทำหน่วยการเรียนรู้ และจัดกระบวนการเรียนการสอนด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยเชื่อมโยงกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีสื่อ นวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนบ้านซับชุมพล ได้ดำเนินการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ มีการบริหารจัดการด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โดยได้ดำเนินการตามแผนงานและโครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม เพื่อให้การขับเคลื่อนโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ด้านที่สี่ ด้านการมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โรงเรียนบ้านซับชุมพล ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรในโรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ดำเนินการขับเคลื่อน พัฒนา และสนับสนุนเพื่อการดำเนินงานโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ประสบผลสำเร็จ และมีการสร้างภาคีเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ในรูปแบบ บวรส ได้แก่ บ้าน วัด โรงเรียน และส่วนราชการ การมีส่วนร่วมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านที่ ห้า ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน โรงเรียนบ้านซับชุมพล ได้กำหนดให้นักเรียนมีการบันทึก อภิปราย วิเคราะห์ ตรวจสอบ และสรุปความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ปัญหาสิ่งแวดล้อม ติดตามข่าวสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ และร่วมกันสำรวจทรัพยากรท้องถิ่น โดยผ่านการจัดทำโครงงาน การจัดกิจกรรมต่างๆ ตามช่วงวัยของนักเรียน ร่วมกันจัดกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ให้นักเรียนได้มีความรู้และสามารถนำไปแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ตลอดจนร่วมกันอนุรักษ์พัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติตนให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มาใช้และปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ให้เกิดเป็นนิสัย มีความเป็นผู้นำ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นได้อีกด้วย